กราบสวัสดีพ่อแม่น้องแชร์ทุกท่านนะ วันนี้เนี่ย ก็ตามที่ผมบอกไปนะพี่ไม้เขาเอามาแจกเองนะอันนี้ผมไม่ได้ก๊อปคลิปนะ อันนี้ผมไม่ได้ก๊อปคลิปนะครับอันนี้ไม่ได้ก๊อปคลิปนะ อันนี้ไม่ได้ก๊อปคลิปชัวร์เลยนะ อันนี้ไม่ได้ก๊อปคลิปนะเออพี่ไม้เขาเอามาแจกนะอันนี้จังหวะผมไปเห็นเข้านะพี่ไม้เขาบอกว่าเขาเคยรีวิวมันไม่ใช่รถ แจกไงอันนั้นนะผมเข้าใจโยแต่ผมอยากได้เออนั้นเข้าใจโย ว่ามันเป็นมันไม่ใช่รถแจกแต่จังหวะเนี้ยแม่จะไม่ใช่เลยนะจังหวะพี่ไม้เนี่ย จังหวะมีช่องช่องไม่ใช่ดิจังหวะพี่ไม้เขาบอกว่ามีคนคนนึงเนี่ยทำรถคันนี้หายไม่ใช่ดิรถหลุดเออเออเขาบอกว่าทำรถคันนี้หลุดเขาก็เลยฝากพี่ไม้มาแจกพอพี่ไม้มาแจกคนอื่นก็แจกไปแล้วหนึ่งคนแล้วพี่ไม้ก็ส่งมาให้ผมแจกอีก ก็แจกกันไปแล้วสามคนนะ ไม่รู้คนที่สี่จะมาแจกต่อเปล่าผมก็ยังไม่รู้นะ แต่ผมว่าคันนี้มันเริ่มดังแล้วนะเออก็ เขามารีวิวแต่ทุกคนอยากได้แต่ไม่มีเงินจะซื้อนะเออ แล้วเขาก็มาแจกที่หลังอ่ะ เขาก็มาแจกที่หลังครับ ระบบด้านในเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนตอนที่เขารีวิวนะระบบด้านในก็ประมาณนี้นะ อันนี้ผมไม่ได้ก๊อปคลิปนะ แล้วผมจะลองเบรกนะ อ่ะเบรก เห็นไหม เนี่ยมันก็เบรกจริงๆครับ ถอยหลัง เห็นไหมมันก็ยังเปลี่ยนเกียร์นะครับอันนี้ไปได้เบรกอ่ะ นี่ อันนี้ไม่ได้ก๊อปคลิปนะ ผมก็สัญญาไปแล้วจะว่าจะไม่ก๊อปคลิปนะครับส่วนไอ้คลิปที่ผมก๊อปมาเนี่ยผมลบไม่ได้นะ คือปัญหาก็คือลบไม่เป็นนั่นแหละเออมันลบไม่เป็นนะ ใครใครทำคลิปลบคลิปนะก็อย่าลืมมาบอกผมด้วยนะแต่ ก็ผมลบไม่เป็นนะเออ นี่พี่ไม้เขาเอามาแจกนะผมก็มาแจกต่อนะเพราะว่าพี่ไม้ส่งมาให้ผมแจกนะ เออ ก็คือนะ ฟังเหตุผลนะที่ที่ผมเอาคันนี้มาแจกนะก็คือมี คนทำเนี่ยคนทำนะฟังก่อนนะคนทำนะคนทำเนี่ย เขาอันนี้เขาบอกว่ารถคันนี้มันหลุดอ่ะเขาก็เลยฝากพี่ไม้แจกพอพี่ไม้แจกมีคนเข้ามาเห็นก็ไปแจกต่ออีกหนึ่งแล้วพี่ไม้ก็ส่งมาให้ผมแจกแล้วผมก็มาแจกต่ออีกอ่ะแล้วคนผมก็คือคนที่สามที่มาแจกแล้วคนที่สี่ใครจะมาแจกใครจะรู้นะ แล้วพี่ไม้บอกว่าถ้าเกิดเอาไปแจกต่อก็เลยก็ช่วยเขาแจกต่อแจกต่อไปเรื่อยๆนะ ตอนผมไปเอาลิงก์เขาบอกว่าได้ลิงก์แล้วแจกต่อ ผมก็อ่ะถ้าเกิดเขาบอกได้ลิงก์แล้วแจกต่อผมก็ต้องแจกต่อนะ แต่ผมต้องแจกต่อนะ นี่ส่วนระบบอียกดมยกดัมเนี่ย เดี๋ยว ระบบยกดัมเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะ นี่ฝาประตูยังเปิดนะไม่ใช่ฝาประตูล็อกนะ อันนี้ฝาประตูเปิดนะไม่ใช่ฝาประตูล็อกนะ มีขาตั้งด้วยนะนี่ ดัมขาตั้งนะนี่ ระบบเปิดประตูนะ ระบบไฟเลี้ยวติดไหมอ่ะไฟเลี้ยวติดนะ ด้านหลังไฟเลี้ยวอ่ะติดอยู่นะ อ่ายังสวยเลยนะ ถ้าเกิดไม่อยากเอาช่องผมก็ไปเอาช่องพี่ไม้ถ้าไม่อยากเอาช่องพี่ไม้ก็ไปเอาช่องที่เขาไปแจกต่อคนที่สองใครอยากเอาตอนนี้ก็ช่องผมนะ